สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำพันไม้ที่พบในท้องถิ่น ซึ่งคือว่านทิพยเนตร ซึ่งพบในบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสี่ขีด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยว่านทิพยเนตรนะคะ มักพบในบริเวณ เขตป่าดิบชื้น ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เชิงเขา หรือบริเวณใกล้แหล่งน้ำหรือลำธาร โดยเรานะคะจะตามไปกันดูกันเลยนะคะว่าว่านทิพยเนตรนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ
โดยว่านทิพยเนตรนะคะ จัดเป็นไม้ล้มลุกซึ่งมีความสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ โดยมีลักษณะลำต้นนะคะ เป็นเง่าทอดเลื้อยกลม มีสีน้ำตาล และมีเนื้อในสีเหลืองอ่อน ซึ่งจะมีตุ่มนะคะ ที่คอยสะสมอาหารให้กับพืช ลักษณะของใบนะคะ ใบนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปรี แกมรูปใบหอก ซึ่งแผ่นใบนะคะก็จะมีลักษณะหนา โดยขอบของขอบใบนะคะ ก็จะเป็นคลื่นด้านบนนะคะ ใบจะมีสีเขียว และก็จะมีลายแต้มสีเขียวเทานะคะ พาดอยู่เป็นระยะระยะ ด้านใบนะคะก็จะมีลักษณะเป็นก้านใบยาว และมีโคนกาบใบเป็นสีแดงเรื่อ ส่วนลักษณะของดอกนะคะ ดอกนะคะจะมีลักษณะเป็นช่อ ซึ่งดอกนะคะจะมีสีขาวแต้มม่วงและมีกลิ่นหอมอ่อนๆในช่วงเช้าค่ะ โดยส่วนหัวหรือเห้านะคะ จะมีสรรพคุณทางยาใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาโรคตา แก้ตาแดง ตามัว ตาฝ้าฟางตาช้ำหรือริดสีดวงทางตาได้
ซึ่งมีความเชื่อว่า หากบ้านใดนะคะ นำว่านทิพยเนตรซึ่งเป็นว่านมงคลไปปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมอำนาจบารมีในด้านการค้าขาย ความคงกระพันชาตรี และเป็นที่รักและเมตตาแก่คนทั่วไป โดยพันธุ์ไม้ในท้องถิ่นว่านทิพยเนตรที่ดิฉันได้เลือกมานั้น ได้สอดคล้องกับกลุ่มสาระสังคมศึกษา วิชาเศรษฐศาสตร์ เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยอาศัยความรู้จากหมอชาวบ้าน และภูมิปัญญาที่สั่งสมและสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งการแปรรูปน้ำมันว่านทิพย์นั้น จะช่วยให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชน อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างแพร่หลาย
จากการลงพื้นที่สัมภาษณ์ข้อมูลการทำน้ำมันว่านทิพย์นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนำสมุนไพรทั้งหมดล้างน้ำให้สะอาด แล้วผึ่งให้แห้งและนำว่านชนิดต่างๆ มาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ขั้นตอนที่สองนะคะนำน้ำมันมะพร้าวมาเทใส่กระทะและตั้งไฟให้อุ่นไว้ตลอดเวลา ขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อผสมว่านสมุนไพรและเกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดเข้าด้วยกันแล้ว ให้นำมาเทลงในกระทะที่ใส่น้ำมันมะพร้าวจากนั้นตั้งอุ่นไว้แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อว่านสมุนไพรและเกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด และน้ำมันมะพร้าวในกระทะนั้นเคี่ยวจนได้ที่แล้ว ให้มาตั้งพักพอให้อุ่นๆจากนั้นก็นำการบูรเมนทอลพิมเสนที่ผสมไว้มาเทคนให้เข้ากัน
โดยในเขตของท้องถิ่นของอำเภอสิชล ได้มีการนำว่านทิพยเนตรมาแปรรูปสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ต่อไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นแล้วนำกรอกใส่ภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้เพื่อนำไป
ซึ่งมีประวัติความเป็นมาริเริ่มจาก หลวงพ่อท่านใจอดีตเจ้าอาวาสวัดรามหลวงนะคะ
ขายและจัดจำหน่ายต่อไปค่ะ
ได้มีการทำน้ำมันว่านทิพย์เพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมผู้มาทำบุญ ซึ่งเนื่องด้วยสรรพคุณและประโยชน์มากมายของน้ำมันว่านทิพย์ทำให้มีการสั่งซื้อและนิยมอย่างแพร่หลาย จึงเกิดเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนตำบลเปลี่ยนอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้น โดยสรรพคุณของน้ำมันว่านทิพย์นะคะ ก็จะช่วยแก้เหน็บชา แก้ตะคริว แก้ปวดเมื่อย แก้ปวดฟัน ใช้ทาแผลสด แผลพุพอง แผลโดนน้ำร้อนลวก และก็ใช้ทาแก้พิษตรงบริเวณแมลงกัดต่อย และใช้สูดดมสำหรับบรรเทาอาการแก้หวัดคัดจมูกหรือท้องอืดท้องเฟ้อ